สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันผู้ใหญ่อุดรล่าอินเชื้อนะคะ ผู้ใหญ่หมู่ผู้ใหญ่บ้านบ้านแป้นพัฒนาหมู่ที่แปดตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางค่ะ วันนี้นะคะมีงาน งาน ตานก๋วยสลากวัดบ้านแป้นนะคะ วันนี้ก็รวมหมู่บ้านนะคะ คือรวมแม่บ้านทั้งสี่หมู่บ้านนะคะ มีหมู่หนึ่งหมู่แปดหมู่หกหมู่เก้าค่ะ รวมพลังความสามัคคีของแม่บ้านของเราที่นำนำจ้างฟ้อนนะคะ งามทุกคนนะคะ วันนี้มาร่วมฟ้อนมาร่วมทำบุญงานก๋วยสลากบ้านแป้นค่ะ วันนี้ ก็เดี๋ยวติดตามชมการฟ้อนรำของแม่บ้านนะจ๊ะ วันนี้ เราก็มาทำบุญร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ งานงานบุญทุกหมู่บ้านนะคะ ทั้งสิบหมู่บ้านเราก็ไปหมดนะคะ เราร่วมพลังความสามัคคีของแม่บ้านไปทุกงานค่ะ ร่วมกันทำบุญชาติหน้าจะเกิดมาเป็นนางงามค่ะ แล้วรวมกันแล้วนะคะ อายุแม่บ้านทั้งหมดนะคะ รวมกันหลายพันปีค่ะ <laughs> แต่สวยๆกันทั้งนั้นนะคะ งามอย่างไทยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อ๋อ ยังไม่ฟ้อน อ๋อหมอได้ใส่ ถุงนี้ มาล่าพี่โอทางล่าเลยถุงโยนตัวกันท่านเนาะ